อ่ะอีเวนต์แตกห้างแตกอ่ะ
อ่ะ อ๋อเมื่อวานเห็นไปออกอีเวนท์ที่นครศรีธรรมราชห้างแตกมีกี่ชั้นคนยืนเต็มทุกชั้น
เออ
ครับ
ยังไงเล่าสิ
เออ
เหมือนเป็นเมื่อวานถ้านับน่าจะเป็นอีเวนต์แรกที่เป็นอีเวนต์เปิดแบบเปิดจริงๆอะครับเพราะว่าที่ผ่านมาตอนที่ผมเริ่มออกงานมันเริ่มจากงานปิดก่อน
อืม
อ่า
อืม
อือหือ
แล้วผมก็ว่าผมรู้สึกว่าไม่ใช่แค่ตัวผมแหละผมว่าศิลปินทุกคนน่าจะเป็นแนวเดียวกัน
อ่
อ่า
เพราะว่าเราก็ไม่ได้เจอแฟนๆนานแล้วบวกกับแบบต่างจังหวัดไม่ต้องพูดถึงเลยพี่เพราะว่าแบบแทบไม่ได้ไปเลยครับ
า ไม่ได้แบบ เออ ตกใจไหมพี่ต่อมันเป็นอีเวนต์ต่างจังหวัดด้วยแล้วแบบโอ้โหแฟนๆแซวว่าเราแบบ
ความปลื้มจิต
mass ไปกระจายกลุ่มแบบต่างจังหวัดแล้วด้วยอะไรเงี้ย
ก็ดีใจครับรู้สึกขอบคุณพวกเขามากที่เขาแบบมาเพราะว่าบางเห็นเขาแบบประกาศบนงานบอกบางคนมาตั้งแต่ตี
อืม
5
โอ้
ใช่ผมไม่รู้เพราะว่ามันเป็นงานที่มันจัดมาตั้งแต่เช้า
เพื่อจับจองพื้นที่อย่างเงี้ยเหรอ
อ่าฮะ
อ่า
แล้วผมมาไปตอนบ่าย
อ่า
อ่า
แล้วก็แบบจริงๆก็รู้สึกอยากอยู่ให้นานกว่านี้เพราะผมอยู่ยังไม่ถึงชั่วโมงเลยครับ
อ่าฮะ
อืม
ใช่คือแบบตอนภาพที่เราเห็นตอนแรกพอเราขึ้นบันไดเลื่อนมาอย่างเงี้ย
เออ เออเออ
คือรู้สึกเลยว่าอยากอยู่ให้นานกว่านี้อะไรเงี้ย
อืม
เพราะว่าเราก็อยากให้เขาคุ้มเหมือนกัน
อ่า
เวลาเดินไปไหนมาไหนเขามีแบบว่าแบบพี่ต่อไป
อืม
เออ
อะไรอย่างเงี้ยแบบว่า
มีบ้างครับแต่ว่ามันลดลงเยอะเพราะว่า
เอาไว้ลูกเออ
ใช่ไหม พวกเราต้องเข้าใจกันแล้วกัน
อ่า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 
ใช่เรา
ส่วนมากเขาตะโกนเรียกอะไรพี่ต่อหรือใต้หล้านะเรา
ปนกันครับ
อ่
เออ
แต่ว่าใต้หล้าเนี่ยจะแบบ
า
ดังมากๆแบบเสียงแบบเรียกใต้หล้าแบบเต็มปากอ่ะ
ดังมาก อ่าอ่า
แบบ
ปกติกับต่อนี่เขาเรียกอะไร
บรรยากาศห้างแตกเกิดขึ้นบ่อยไหมคะ
ห้างแตกนี่เออกับเราเนี่ย
ผมก็ไม่แน่ใจครับพี่ มันก็
เออแต่ครั้งนี้พูดได้เต็มปากอะนะ
มัน ผมว่ามันไม่ได้ขึ้น มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับตัวเราอย่างเดียวครับมันทั้งวันที่เวลา
อืม
แล้วก็แนวของงานที่จัดด้วยอะไรอย่างเงี้ยผมว่า
อืม
มันบวกกันครับ
แต่ครั้งนี้ก็คือพูดได้เต็มปากว่าต่อห้างแตกแล้วนะพระเอกห้างแตกแล้วนะ
พี่พูดนะครับ
เออ รับไหมพี่ก็พูดแล้วเรารับไหม
เออ เราไปอ่ะ
ก็ถ้าพี่อยากส่งมาผมก็
เออ แล้วพี่ต่ออย่างเงี้ยพอมันถึงแบบในมุมของการเป็นนักแสดงการที่ละครเราเป็นที่รู้จักแล้วไปไหนคนเรียกเราเป็นชื่อในละครอย่างเงี้ยความรู้สึกมันเป็นยังไงบ้าง
ครับ มันรู้สึกดีจริงๆครับมันเหมือนกับ มันมากกว่าคำว่าหายเหนื่อย คือตอนวันที่ทำอ่ะยิ่งใครที่เคยเล่นกับผมมาจะรู้ว่าแบบ เป็นคนใส่เต็มอ่ะ
อืม
ซึ่งเราก็จะเหนื่อยมาก
อืม
แต่วันที่มันแบบประสบความสำเร็จเราก็จะยิ่งแบบรู้สึกหายเหนื่อยแล้วมันจะยิ่งหายเหนื่อยที่สุดเลยคือ ทุกเรื่องที่ผมเล่นมาผมจะใส่สาร
อืม
ไว้เสมอ
อืม
เวลาสารนั้นมันยิ่งถึงคนดูยิ่งใต้หล้าชัดมากว่าแบบ meaning ที่เราพยายามส่งไปถึงคนดูมันค่อนข้างไปถึงเยอะมากเยอะมากจริงๆเลย
อืม พอทำงานเยอะๆอย่างเงี้ยแล้วมันแบบด้วยความเราใส่เต็มหรืออะไรเงี้ยพี่ต่อมันมีผลกระทบกับสุขภาพเราบ้างไหม
ก็
ทำงานหนักๆอะไรเงี้ยใส่เต็มทั้ง inner ต้องใช้พลังข้างในอะไรเงี้ย
เนี่ยฮะวันนี้ฮะต่อมไขมันมันอักเสบในตา
อ๋อเหมือนตาอักเสบใช่ไหมตรงต่อม
ใช่ ใช่ ก็มีบ้าง
หมอบอกว่าเพราะอะไรเพราะพักผ่อนน้อยหรือความเครียดหรืออะไรยังไง
ผมคิดว่าใช่นะน่าจะแบบเพราะว่าช่วงนี้ผมเดินสายเยอะครับ
อืมแต่มึงไม่ฟัง
แบบไปนู่นไปนี้ทีอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออแล้วรักษายังไงลูกตอนนี้
ก็ซื้อยามาทาซื้อยาหยอดกินยาอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออเออแต่ว่าก็ไม่ได้อักเสบรุนแรง
ไม่ได้รุนแรงถึง
ไม่
ใช่ไหม
ขั้นต้องไปหาหมอใช่ไหมคะ
ไม่ครับ
เคยเป็นอยู่แล้วหรือยังไงครับพี่ต่อ
ผมว่าทุกคนเคยนะ
อืม
แบบเวลานอนน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็มา
เออ
แล้วมันจะเป็นอันตรายมากกว่านี้ไหมอะหมายความว่าอาการอะไรอย่างเงี้ย
ในอนาคต
อนาคต
เออ
อนาคต
ระยะยาว
อันนี้เดี๋ยวขอถ้ามันไม่ไหวแล้วผมไปหาเดี๋ยวผม ไม่รู้ว่าผมไม่รู้
<laughs> ตอนนี้ยังโอเคอยู่
แต่ตอนนี้ไม่ได้เป็นอะไร
ใช่ตอนนี้โอเคอยู่ครับ
ชิว
ไม่เป็นไรอ่ะเข้าเรื่องประเด็นค่ะ
อ่ะพี่ต่อถามถึงแฮชแท็ก เลยที่ก่อนหน้านี้มันมีแฮชแท็กว่าไล่ศิลปินอื่นคน
ไล่ศิลปินคนอื่นทำไม
คนอื่นทำไมอะไรอย่างเงี้ย
แต่ในโซเชียล
ดราม่านี้
ล่าสุด
อืม
ซึ่งในนั้นมันคือเราที่ถูกแบบเหมือน
มี
อ่ะอีกแล้วผมอีกแล้ว
แฟนคลับ
ใช่ใช่
เหรอ
แฟนคลับคู่จิ้นที่เขา
ก็เป็นต่อกับ
พี่ต่ออยู่ใน
บอกว่า
บูที่เราไปออกอีเวนต์
เหตุการณ์
MCM มาลูก
เออแล้วเขาแบบอ่ะพี่ต่อขยับหน่อยอะไรเงี้ยส่วนตัวเรารู้สึกยัง
อืม
อ๋อ
ไงบ้าง
ไม่อยากให้เข้าร่วมเฟรมเขา
แล้วมันก็มีดราม่ากันเกิดขึ้นเนาะ
อะไรอย่างเงี้ย
อ่ะจบแล้วคำถามที่ต่อตอบ
อ่าโอเคค่ะ
ผม จริงๆผมไม่เห็นทั้งหมดหรอกครับผม
อืม
อืม
ก็เห็นเท่าที่คนแบบคนดูแลคนรอบๆตัวผมส่งมา
อืมอืมอืมอย่างวันนั้นเองปฏิกิริยาที่เราถูกแฟนคลับเขาบอกว่าพี่ต่อขยับหน่อยเรารู้สึกยังไงบ้างคะณ
ตอนตอนอืม
moment นั้น
คือผมรู้สึกว่าผมพยายามทำความเข้าใจพี่เขาอยู่
เออ
อืมอืม
เอาตรงๆเลยคือ
เออ
อ่าฮะ
เราไม่ได้โกรธกันนะผมไม่ได้ชอบทะเลาะกับใครอ่ะ
อืม
เออเออ
อืม
แล้ววันนั้นอ่ะ ผมกำลังเล่นกับแฟนคลับอยู่
อ่า
ทุกคนเลย
อ่ะ
ค่ะ
ก็มีแฟนคลับเราด้วยอยู่ตรงนั้น
แล้ววันนั้นอ่ะมันเป็นงานรวม
อืม
อืม
ผมหาไม่เจอหรอกว่าใครอยู่ตรงไหนบ้างผม
อืม
ค่ะ
อืม
ก็จะแบบพยายามเล่นรวมๆแล้วเหมือนกับว่าผมแค่รู้สึกว่าผมได้ยินเสียงเพราะตอนนั้นเสียงมันดังมากพี่
อืม
อ่า
อืม
แบบมันมีเสียงแบบเงี้ยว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 เข้ามา
เออ
อืม
ผมก็เลยแบบฮะอะไรนะอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออเออ
แต่ว่า ภาพที่เราพยายาม ตอนที่เราโดนเขาพูดว่าให้ขยับอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
คือเราก็ไม่ได้ยินชัดขนาดนั้นว่าแบบเขาพูดมาว่าอะไรขนาดนั้น
อืม
อืม
แต่คือเหมือนกับผมก็อยู่กับบูอะฮะ
อ่า
แล้วเหมือนกับว่าบูอะก็คอยกระซิบว่าแบบอ๋อพี่
อืม
ออกหน่อยอ่า
ผมได้ยินคือผมมามัวแต่ concentrate แฟนแบบคือ
เออเออเออ
อ่า
ปกติผมไม่ concentrate อย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าผมอยาก
เออเออ
concentrate ข้างหลังก่อน
อืม
เออ
เพราะเขาไม่เห็นเราอะไรเงี้ย
อ่า
เออ
ใช่ ก็เลยขยับแล้วผมก็พยายามทำความเข้าใจเขาเพราะว่า เราไม่อยากโกรธกันผมเชื่อว่าทุกคนมีสิทธิ์รักศิลปินของตัวเอง
อืมอืม
อืม
ขนาดเรายังอยากถูกรักเลย
อืม
อืม
อะไรแบบเนี้ยก็เลยพยายามเข้าใจเขามั้งครับ เพราะตอนแรกผมก็ไม่ได้คิดว่ามันจะแบบ
อืม
ดรา
เป็นเรื่อง
เออเออ
ม่า
เออ
ว่ามันจะเกิดขึ้น
ตอนที่พอเรารับสารแล้วว่าเอ้ยมันคือแบบเออให้เรากระเถิบออกมาอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นความรู้สึกต่อมันมีผลอะไรไหมเพราะแฟนๆเขาก็เป็นห่วงว่าเฮ้ยณ
การไล่
moment นั้นน้องจะไม่โอเคหรือ
ความรู้สึกณตอนนั้น
เออ
เปล่าอะไรเงี้ย
ต่อรู้สึกยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กลัวต่อเสียใจเสีย self
จริงๆแค่เป็นห่วงผมผมก็ขอบคุณแล้วครับ
เออ
อืม
แต่แบบหมายถึงว่า ผมก็พยายามคิดหลายๆมุมอ่ะคือผมไม่อยากคิดด้านเดียวแล้วก็ไม่อยากแบบรู้สึกแบบ
อืม
เขาเรียกว่าอะไรใจแคบหรอ
เออ
เอาพูดตรงๆก็คือผมไม่ได้อยากใจแคบบอกแล้วว่าเราไม่ได้ชอบปะทะหรือไม่ได้ชอบมานั่งมีปัญหากับใครอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อย่างวันนั้นเราได้ยินคำพูดมันรุนแรงไหมคะหรือว่าแบบเขาพูดด้วย
ด้วย
ฟังนะ
น้ำเสียง
อารมณ์
moment
แบบ
ด้วยน้ำเสียงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นั้นอะไรเงี้ย
สถานการณ์ตรงหน้างาน
ก็มี feeling แหละครับ
อ่า
อืม
อ่
ฮะเอ
อืม
า
อ
แต่ไม่ใช่ feeling ที่แบบ คือความรู้สึกที่เราได้รับมันไม่ได้ negative ขนาดนั้นอะ
อ่าอ่า
มันไม่ใช่ว่าแบบ เขาว่าเราอยู่อะมันไม่ใช่แบบนั้นแล้วเอาจริงเวลาผมอยู่ต่อหน้าแฟนคลับคือ
อืม
เวลาโดนผมโดนคนน่ารักใส่อะ
อืม
อืม
ผมจะไม่ค่อยคิดหรอกเพราะว่า
อืม
มวลรวมตอนนั้นมันน่ารักอยู่
อืม
จากประเด็นนี้ต่อได้คุยกับใครไหมคะน้องบูหรือว่าน้องซีน้องนุนิวอะไร
เห็นว่าน้องทั้งสองโทรหาแล้ว
เขาโทรหามาขอโทษมาอะไรอย่างเงี้ยบ้างไหม
แต่ยัง
จริงๆยังไม่ได้คุยกับบูเลยครับ
เออ
อ่า
แต่ว่ามีโอกาสได้โทรศัพท์คุยกับพี่ซีแล้วก็นุนิว
นิว
แล้วนี่จ้ะ
อืม
เขาว่าไงบ้างคะเขา
อืม
คือ ก็ดีครับจริงๆวันนั้นนะผมพูดกับพี่กับน้องเขาว่า จริงๆแค่นึกถึงอะผมก็ดีใจแล้ว
อ่า
อืม
เพราะจริงๆถามว่าผมแบบ ผมพยายามไม่ได้แบบไปคิดเล็กคิดน้อยอ่ะ
อืม
ถ้าพูดตรงๆแล้วแบบว่าแล้ว เราก็เหมือนเพื่อนร่วมอาชีพกันเราแล้วอย่างผมกับพี่ซีอ่ะผมไม่ได้รู้สึกว่าเราเป็นคนแบบไม่รู้จักกัน
อืม
รู้จักมาก่อน
คือผมก็เคยรู้จักจากพี่ๆที่เขาเคยแต่งหน้าให้เรามาก่อน
เออ
อืม
เออ
อย่างตอนเขาโทรมาเขา
ความห่วงเขาเออเขา
เขาพูดยังไงบ้างเอ่ย
ยังไงบ้างขอโทษเราเลยหรือว่าเขายังไงครับ
เขากังวล
พี่เขาไม่สบายใจ
อืม
อืม
เท่าที่ผมเข้าใจนะเพราะว่าวันนั้นอ่ะ เขาโทรมาแล้วผมอยู่ใต้ดินสัญญาณมันไม่ค่อยดี
อ๋อเออเออ
แต่ผมก็พยายามฟังเท่าที่แบบโอเคแล้วผม
เออ
เออ
ก็รับความรู้สึกเขาจริงๆเพราะว่า คือวันนั้นน่ะตอนที่เราเจอกันเขาก็น่ารักกับผมมาก
เออ
อืม
อย่างณวันนี้เองคือเราก็ไม่ได้มีแบบความโกรธหรืออะไรกับตัวทั้งซีทั้งนุนิวเองเลยใช่ไหม
มันงงมากกว่าพี่
อ่า
อืม
เออเออ
คือผมไม่เคยเจอ
อืม
เหตุการณ์แบบนี้
อืม
อืม
ก็เป็นประสบการณ์แล้วกันผมว่า
เออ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 
เออ
มันก็สอนให้เรารู้แบบว่าไม่ใช่แค่ว่า ไม่ใช่แค่เข้าใจอ่ะหมายถึงว่ามันก็สอนแบบให้เราเขาเรียกว่าอะไร
อืม
เราก็จะได้ทำตัวถูกอ่ะ
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
จังหวะอะไรต่างๆเราได้รู้ตัวเองมากขึ้น
ใช่ใช่
เสียต่อคิดไหมว่าแฟนคลับที่
เออ
action ขนาดนี้เขาอยากปกป้องเราอะไรอย่างเงี้ย
action ไหน
action เรื่องแฮชแท็กเรื่องอะไรอย่างเงี้ยแฟนคลับ
แฮชแท็กอ่ะ
แต่เพราะมันดันขึ้นเร็วมาก
องค์กร ว่าเขาอยากปกป้องเราอะไร
คือผมมันไม่ได้อ่าน
เออ
ขนาดนั้นไงแต่ว่าผมได้ยิน
ค่ะ อืม
เพราะเราก็ต้องพูดตรงๆว่าแบบมันก็ ไม่ใช่ น้อยอ่ะ
อืม
อืม
มันก็มีปริมาณหนึ่งเลยอะไรเงี้ยครับ
อืมอืม
คือผมไม่รู้จะพูดยังไงดีแต่ว่า ใครที่รู้สึกดีกับผมอะผมขอบคุณหมดนะ เพราะจริงๆผมไม่ได้มานั่งคิดไม่ดีกับคนอื่น เพราะฉะนั้นผมก็เลยเลือกมากกว่าว่าผมเลือกเก็บแต่พวกความรู้สึกที่ดีพลังงานที่ดีเพราะผมก็ยังต้องมีวันพรุ่งนี้ต่อๆไปอะไรเงี้ย
อืม
เคยเจอ
อืม
เคยเจอเหตุการณ์อะไรแบบนี้ที่ทำให้เรารู้สึกแย่ระหว่างไปงานอะไรแบบนี้ไหมคะ
ส่วนใหญ่มาจากตัวเองครับ
เออ
ไม่ค่อยมาจากคนอื่น
ทำไมอ่ะ
เหรอ
เออ
ทำไมอ่ะ
ไม่หมายถึงว่าแบบเช่น <laughs> ออกงานแล้วลืมพูดอันนี้
เออแล้วน้อยไป
โอ้โหพี่3 วันอย่างต่ำ
เออ
เป็น perfectionist เหรอ
ยิ่งยิ่ง
เออ
ถ้าเกิดว่ามีแบบพี่ที่แบบเป็นผู้จัดการเราเริ่มพูดว่า
เออ
วันนี้พลาดอันนี้ไปนะเอาละในใจคือแบบห่อเหี่ยวแล้ว
แปลนะแปลนะ
ทำไมวะ
อย่างนั้นเลย
ต่อ ทำไมแบบแค่
อืม
เออเออ
นี้อะไรอย่างเงี้ย
เออ
อืม
แต่โดยรวมก็แบบไม่เคยเจอเหตุการณ์ประมาณนี้เนาะที่ผ่านมา
ใช่แล้วผมอยากบอกว่าจริงๆเรื่องเนี้ยผมยิ่งไม่คิดมากเลย
อืม
ดูอย่างเรื่องใต้หล้า tie-in เลยแล้วกัน
อืม
อ่าเต็มที่
อื ม
ยังไง
คือทุกคนผิดได้ครับ
จ้า
เออ
พี่
อ่า
อืม
เออ
จริงๆมันไม่มีใครถูกตลอดเวลาหรอกแม้แต่ตัวผมเองผมก็ผิด
อืม
ผมก็ผิดอยู่ทุกวัน
เออเพราะฉะนั้นในมุมของการที่เป็นศิลปินและ service แฟนคลับอะไรเงี้ยต่อหลังจากนี้มันก็เลยเหมือนแบบ เราก็เลยได้บทเรียนตรงนี้ด้วยไหมว่าเฮ้ยเราจะต้องดูจังหวะโอกาสด้วยหรืออะไรยังไงครับลูก
ผมไม่เคยอ่ะ
เออ
เออ
ก็เลยไม่รู้
หมายความว่าไม่เคยแบบ service ขนาดอะไรเงี้ยใช่ไหม
ขนาดนั้น
คือสำหรับผมอ่ะแฟนคลับมันเขาเรียกว่าอะไร
ตัว
เขาเป็นครอบครัวเรา
อืมอืม
คือผม treat เขาเป็นอย่างนั้นเลยมากกว่า
อืม
ผมรู้สึกว่า ไม่รู้ว่าผมไม่รู้ว่าสิ่งที่ผมทำมันเรียกว่า service หรือยัง
อืม
อ่า
แต่เราก็พยายามแค่ทำให้ดีที่สุดเท่าที่เราทำได้
อืม เออก็แบบทักทายยิ้มให้อะไรอย่างงี้โบกไม้โบกมือไป
พยายามแบบไม่ให้เขารู้สึกว่าเขา มาทำไมอ่ะ
เออเออเออ เอออ่าโอเค
แล้วแบบ
นะ อาจจะเอาไหมล่ะ
เอาก็ได้
อ่ะจะเอาไหมเนี่ย
อะไรนะครับ
ถามไหมโอเค
โอเค
โอเค
มา
ค่ะ
ขอบคุณครับ
อินเสิร์ตครับพี่ต่อ
เอาไหมเอาอะไร
Welcome to Star Society.